สวัสดีค่ะคนไข้ มีอาการยังไงมาหรอคะ
โอ้สวัสดีครับปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้หอบแห้งแรงหน่อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นกร่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะกระดูกเปราะฟันปวดเป็นประหลวดในลำไส้เวลาหายใจเหม็นเหม็น
อืม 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 อืมอ้าว อืม อืม อือหือ อือหือ โอ้ อืม อืม อือหือโอมินิดแล้วนะคะเนี่ยโอ้ยรบกวนขอบัตรประชาชนหน่อยนะคะ
อุ๊ยลืมบัตร
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนี้ถ้ามีแอปทางรัฐก็สามารถเข้ารับการรักษาด้วยสิทธิ์30 บาทรักษาทุกที่ได้ แบบไม่ต้องใช้บัตรประชาชนแล้วค่ะ
จับจริงๆ
นี่รู้ไหม เดี๋ยวนี้ลืมบัตรประชาชน ก็ใช้สิทธิ์ 30 บาทรักษาทุกที่ได้ เพราะมีแอปทางรัฐก็ใช้เข้ารับการรักษาได้เลย ให้ท่านเปิดแอปทางรัฐ สมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย เลือกหมวดหมู่ สุขภาพ เลือกบริการ สิทธิการรักษาพยาบาล รบกวนท่านกดที่ปุ่มเข้ารับบริการที่สถานพยาบาล และสแกน QR Code ที่สถานพยาบาลที่ต้องการเข้ารับการรักษาได้เลยค่ะ แถมยังเก็บประวัติการเข้ารับบริการของท่านไว้ในแอปอีกด้วย
แบบนี้เราสามารถใช้สิทธิ์30 บาทได้ทุกที่ไหมครับ
เราสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ทุกสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ
โอ
30 บาทรักษาทุกที่
้
โดยสังเกตที่สัญลักษณ์นี้ได้เลยค่ะ
โหสะดวกจริงครับพี่นี่ผมสแกนเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดีจริงครับ
นอกจากนี้ยังสามารถเช็คสิทธิการรักษาพยาบาลของตนเองได้ รู้ข้อมูลสุขภาพ รู้ประเภทสิทธิการรักษา สถานพยาบาลตามฐานข้อมูลจากสปสช.ที่เราใช้สิทธิการรักษาได้ แอปทางรัฐ รวมบริการภาครัฐมากกว่า 168 บริการไว้ในแอปเดียว สะดวก ง่าย ใช้งานได้ทุกที่ ทุกเวลา ตลอด 24 ชั่วโมง โหลดมาใช้กันเยอะๆนะคะ
เรามาใช้กันเยอะๆนะครับ <laughs>
ว้าว